ค่ะในเขียนตอบข้อที่2สําหรับวิแพงนะคะข้อ2ของวิแพงมันจะเป็นหมวดของคำพิพากษาหรือคําสั่งเนาะซึ่งเราดูสะกบกันไปแล้วในข้อสรุปทีนี้เรามาเริ่มดูกันดีกว่าว่าข้อสอบเนี่ยไอเดีกาเก่งๆของเราเวลามันเอามาออกข้อสอบเนี่ยนะคะจุดเชื่อมโยงเนี่ยมันจะทําให้เรา งงหรือว่าดูไม่ออกว่าตรงไหนอะไรยังไงกันนะคะแต่ทีนี้เดี๋ยวติ๊กจะพาไปดูค่ะว่าจุดสังเกตของข้อสอบเนี่ยนะคะมันจะมีอะไรแอบซ่อนอยู่นะคะที่ทําให้เรานึกไม่ออกว่าเราต้องใช้มาตราไหนแล้วทีนี้เราจะทํายังไงให้เรานึกออกนะคะว่ามันใช่ไหมมาตราไหนใช่ดีกาที่เราเก่งกันไว้ไหมนะคะอ่ะทีนี้เรามาเริ่มดูข้อ2.1นะคะดูคําสั่งก่อนอย่างที่บอก ให้วินิจฉัยว่าการที่สารชั้นต้นมีคำสั่งรับฟ้องคดีของในหนุ่มตามวงเล็บก่อไก่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่และข้อต่อสู้ของในหนุ่มตามขอไข่ฟังขึ้นหรือไม่มีสองคำถามนะคะให้เราวินิจฉัยเราก็จะเห็นแล้วว่ามีกอไก่กับขอไข่ นะคะตรงน,นี้ดูยังไม่รู้นะคะว่าเฮ้ยทำไมศาลสั่งรับฟ้องชอบหรือไม่เอ๊ะทำไมข้อต่อสู้ของนายหนมฟังขึ้นไหมเพอะเรายังไม่รู้ว่าสรุปใครสู้อะไรหรือเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นอ่านตรงนี้ยังไม่รู้รู้แค่ว่ามันมี2ประเด็นนะคะกอไก่กับขอไข่พอเราเหลือบขึ้นไปดูคําถามอะโอ้ยาวเลยเกินนะคะเราหากอไก่กับขอไข่ก่อนนะคะกอไก่อยู่นี่ไงส่วนขอไข่อยู่นี่ แสดงว่าข้างบนมันต้องเป็นข้อแท้จริงนะคะให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยงั้นเราเหลือไปดูที่กอไก่กันนะคะกอไก่นายหนุ่มยื่นฟ้องนางสวยเป็นคดีที่สองขอให้ศาลพิพากษาเพิกถอนสัญญาประนีประนอมยอมความอ้างว่าคำพิพากษาตามยอมตกเป็นโมฆะเพราะขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน และสารก็มีคำสั่งรับฟ้องในหนุ่มไว้พิจารณาสแสดงว่าเราอ่านแค่นี้ไอ้หนุ่มมันฟ้องอะไรมันฟ้องขอให้เพิกถอนสัญญายอมที่สารมีคำพิพากษาตามยอมถ้าเราย้อนกลับไปนึกถึงหลักคำพิพากษาตามยอมมันเพิกถอนได้ไหมไม่ได้มันผูกพันคู่ความดังนั้นให้เขียนโน้ตเอาไว้ก่อนเลยใช่หรือเปล่าไม่รู้นะคะมันน่าจะใช่หนะ้าถามแบบเนี้ย แน่นอนหลักของสัญญายอมที่ศาลมีคำพิาพากษาตามยอมคือนะมาตรา138เนี่ยคำพิาพากษาตามยอมมันผูกพันคู่ความนะคะผูกพันคู่ความตามมาตรา145และก็ไม่สามารถขอให้เพิกถอนได้ต้องไปอุทธรณ์จดสองมาตราน,นี้ไว้ก่อนน่าจะใช่138กับ145นะคะฟ้องของในนู่นะทีนี้เราขึ้นไปดูข้อเท็จจริงกันนะ คดีแรกนางสวยฟ้องในหนุ่มขอให้ศาลพิพากษาให้ยาคาจาก,กันและให้ในหนุ่มคืนรถกระบะซึ่งเป็นสินส่วนตัวของนางสวยให้แก่ตนระหว่างพิจารณานางสวยขอแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องโดยตรงคำขอท้ายฟ้องให้เพิ่มเติมว่าขอให้สา,าลบังคับให้ในหนุ่ม คืนที่ดินโฉนดเลขที่1นึหนึ่งหนึ่งซึ่งเป็นสินส่วนตัวของนางสวยแก่นางสวยด้วยศาลชั้นต้นไม่อนุญาตนะคะเนื่องจากนางสวยไม่ได้บรรยายมาในฟ้องเดิมและศาลมองว่ามันไม่เกี่ยวกับฟ้องเดิมศาลก็เลยยกคำร้องไม่ให้เพิ่มเติมตรงนี้เข้าไปนะคะอ่ะไหนเราลองวาดภาพก่อนตัวละครมันเยอะนะ นางสวยฟ้องหยา่าและขอให้คืนรถกระบะซึ่งเป็นสินส่วนตัวของเขานะให้คืนมาหลังจากนั้นเขาขอแก้ไขเพิ่มเติมท้ายฟ้องเพิ่มเติมให้ขอบังคับให้คืนที่ดินแต่ศาลไม่อนุญาตนะคะก็ยกคำร้องไปดังนั้นจากจุดตรงนี้เมื่อศาลไม่อนุญาตให้เพิ่มเติมเท่ากับว่าคดีนี้ก็ยังคงมีคำขอให้คืนรถกระบะเพียงอย่างเดียวกับการฟ้องหย่าเท่านั้น นะคะมีประเด็นอย่างเดียวนะคะเกี่ยวกับทรัพย์สินทีนี้ดูข้อเท็จจริงกันต่อนะคะต่อมานางสวยและในหนุ่มค่ะตกลงกันได้จึงได้ทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันมีข้อความว่าทั้งสองตกลงอย่าขาดจากาจกันและในหนุ่มตกลงจะคืนรถกระบะและไม่ติดใจเรียกร้องใดๆต่อกันอีก นี่คือข้อความตามสัญญายอมสารตรวจดูคำพิพากษาตามยอมแล้วเห็นว่าไม่ขัดต่อกฎหมายจึงมีคำพิพากษาให้เป็นไปตามนั้นนะคะคดีถึงที่สุดต่อมาหากปรากฏว่าจบแค่นี้หากปรากฏว่าดังนั้นไอ้ส่วนท่อนท่อนนี้ มันคือการที่เขาตกลงกันได้ทำสัญญายอมสารพิพากษาตามยอมคดีถึงที่สุดข้อตกลงมี3ส,ส่วนคือตกลงยาตกลงคืนนะ,ะไม่ติดใจเรียกร้องอะไรต่อกันอีกทีนี้นะคะหากปรากฏว่า,ามาที่วงเล็บกไก่นะคะถ้าเราไล่ดูจริงๆมันจะตามสเต็ปนี้เลยตเตอร์ค่อยๆเอามาทีละท่อนจะได้มีงงนะคะก็ไก่ค่ะ นายหนุ่มยื่นฟ้องนางสวยเป็นคดีที่สองขอให้เพิกถอนสัญญายอมอ้างว่าคำพิพากษาตามยอมตกเป็นโมฆะแล้วศาลก็มีคำสั่งรับฟ้องของนายหนุ่มไว้พิจารณาด้วยตรงเลยที่เราเขียนเลขไว้ใช่มันต้องพูดถึง138คำพิพากษาตามยอมถ้าไม่พอใจต้องอุทธรหากเข้าค่อยเว้นตามวรสองถูกต้องไหมจะไปขอให้เพิกถอนไม่ได้เพราะคำพิพากษาผูกพันคู่ความตามมาตราน1น5 ดังนั้นนะคะเมื่อเพิกถอนไม่ได้การที่ฟ้องเพิกถอนแล้วศาลไปมีคำสั่งรับฟ้องไม้พิจารณาชอบไหมคะไม่ชอบการที่ศาลมีคำสั่งรับฟ้องของในหนุ่มไม่ชอบด้วยกฎหมายเราได้ทงแล้วไปเขียนตอบข้อสอบกันดีกว่าเนี่ยเปิดประเด็นมาเลยนะคะคีย์เวิร์ดมาก่อนหลักกฎหมายมาเลย สัญญาประนีประนอมยอมความซึ่งสารพิพากษาตามยอมถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของคำพิพากษาเมื่อสารชั้นต้นมีคำพิพากษาตามยอมแล้วคำพิพากษานั้นถูกพันผู้ความตามปวิแพ่งมาตรา1น5สหวักหนึ่งใส่คีย์เวิร์ดไปเลยค่ะเกริ่นไปเลยนะคะหากในหนุ่มเห็นว่าคำพิพากษาตามสัญญาประนีประนอมยอมความดังกล่าวไม่ชอบ หรือไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็มีทางดําเนินคดีต่อไปเพียงประการเดียวคืออุทธรณ์คำพิพากษาให้ศาลสูงแก้ไขหาเข้ากรณีตามมาตรา138วรรคที่2ภายในเวลากำหนด1เดือนนะคะตามมาตรา229เมื่อในหนุ่มไม่อุทธรณ์ภายในกำหนดระยะเวลาดังกล่าวคำพิพากษาตามยอมนั้นย่อมถึงที่สุด ไม่อาจที่จะเพิกถอนหรือเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะแนะนำก่อนว่าสิ่งที่ถูกเป็นยังไงควรทำยังไงน,นะไลสเต็ปมาการที่ในหนุ่มฟ้องขอให้ศาลเพิกถอนสัญญาประนีประนอมยอมความที่ศาลมีคำพิพากษาตามยอมนั้นไม่มีกฎหมายรับรองให้ทำได้ในหนุ่มจึงไม่มีอำนาจฟ้องเป็นคดีนี้ที่ศาลมีคำสั่งรับฟ้องคดีของในหนุ่ม จึงไม่ชอบด้วยกฎหมายเห็นไหมคะอย่าลืมตบท้ายด้วยคำตอบที่เขาถามเรานะคะจบเลยหนึ่งประเด็นสั้นๆง,ง่ายๆได้ใจความวางคีย์เวิร์ดบอกสิ่งที่ถูกและควรทำแล้วก็เอาข้อเท็จจริงมาปรับว่ามันใช่ไหมนะสมสเต็ปนี้นะคะมันจะกระชับและได้ใจความเราจะได้ไม่ต้องมันลอกข้อสอบมาเป็นลอกแบบว่าโจทย์ลงมาเขียนนะคะเอาเท่าที่จำเป็น ทีนี้ผ่านไปหนึ่งประเด็นก็กไข่จบละมาดูประเด็นที่สองและค่ะข้อต่อสู้ของในหนุ่มตามขอไข่ฟังขึ้นหรือไม่เงยขึ้นมาดูขอไข่ยอยู่ตรงนี้นะี่นางสวยยื่นฟ้องในหนุ่มเป็นคดีที่สามขอให้ศาลพิพากษาขับไล่ในหนุ่มออกจากที่ดินโฉนดเลขที่หนึ่งหนึ่ง และขนย้ายทรัพย์สินออกไปจากที่ดินดังกล่าวนายหนุ่มให้การว่าฟ้องของนางสวยเป็นฟ้องซ้ําข้อต่อสู้ของนายหนุ่มตามมือและขอไข่ฟังขึ้นไหมอ่าดังนั้นเราต้องมาดูว่าฟ้องเนี่ยมันซ้ำํำไหมมันถึงจะได้รู้ว่าไอ้หนุ่มที่มันสู้ว่าฟ้องซ้าเนี่ยชอบหรือเปล่าฟังขึ้นหรือเปล่าต้องมาดูว่าซ้ำไหมฟังขึ้นไหมนะคะทีนี้มันเป็นข้อเท็จจริงเดิม กลับมาที่ข้อทีจริงเดิมนี่คือข้อทีจริงเดิมนะคะทีนี้ประเด็นคือการฟ้องขับไล่ทีนี้การฟ้องขับไล่เนี่ยออกจากที่ดินโฉนดอนหนึงเนยมันเป็นที่ดินแปลงเดียวกับที่นางสวยเคยขอแก้ไขคําฟ้องให้จําเลยคืนใช่ไหมให้ในหนุ่มคืนแต่ศาลไม่อนุญาตนี่ดังนั้นคดีก่อนมันมีประเด็นไหมไม่มีประเด็นเรื่องนี้ ทีนี้สเต็ปในการตอบนะคะเพราะมันไม่มีประเด็นในเรื่องนี้มันมีประเด็นเดียวกันไหมคนละประเด็นใช่ไหมสเต็ปในการตอบนะคะก่อนอื่นเลยเราต้องดูคดีก่อนว่ามันมีประเด็นอะไระการจะพิจารณาว่าเป็นฟ้องซ้ำไหมเนี่ยหนึ่งสี่แปดมันมีประเด็นไหมเหมือนกันไหมเข้าหลักเกณฑ์ไหมโดยที่เราต้องไปดูคดีก่อนเพื่อเอามาเทียบกับคดีนี้คดีก่อนมีประเด็นเฉพาะเรื่องการหย่าและเรียกรถกระบะขึ้น ส่วนของที่ดินศาลไม่อนุญาตให้นางสวยแก้ไขเพิ่มเติมฟ้องเข้าไปนั้นจึงไม่มีประเด็นแล้วส่วนของคําพิพากษาตามยอมที่ศาลพิพากษาตามยอมเนี่ยเท่ากับว่าการทําคาพิพากษาเนี่ยมันมีการวินิจฉัยชี้ขาดในประเด็นแห่งคดีแล้วนี่คือจุดที่ข้อสอบชี้ให้เราตอบเป็นจุดเก็บประเด็นค่ะว่าเรารู้ไหมว่าสัญญายอมเนี่ยมันเป็นกรณีที่ศาลวินิจฉัยชี้ขาดประเด็นแห่งคดีแล้วอพอเรามาดูข้อตกลงวินิจฉัยชี้ขาดอะไร ก็ตามประเด็นที่เขาตกลงกันไงแล้วเขาตกลงกันว่าอะไรเขาตกลงหย่ากับโอนรถกระบะดังนั้นเขาตกลงเฉพาะเรื่องการหย่าและการโอนรถกระบะไม่มีอะไรเกี่ยวกับที่ดินเลยนะส่วนสัญญาข้อต่อมาที่เขาบอกว่าเขาไม่ติดใจเรียกร้องอะไรต่อกันอีกเนี่ยจะเอามาตีความว่าเขาตกลงที่เรื่องที่ดินกันแล้วไม่ได้นะเพราะมันไม่ได้มีเรื่องที่ดินในประเด็นของคดีเลยในคําฟ้องของเรื่องนั้นเลยนะคะดังนั้น ทั้งสองคดีมีคู่ความรายเดียวกันคดีก่อนถึงที่สุดแล้วขณะยื่นฟ้องคดีนี้นะแต่นะคดีนะี้เขาฟ้องขับไล่ออกจากที่ดินมันเป็นประคนละประเด็นกับคดีก่อนจึงไม่เป็นฟ้องซ้ำดังนั้นข้อต่อสู้ของหนุ่มฟังขึ้นไหมไม่ขึ้นนะคะในการไล่สเต็ปในการตอบเราต้องเช็ค ะะเช็คหลักเกณฑ์ที่เาประเด็นว่าอันนี้ใช่อันนี้ใช่แล้วอันที่ไม่ใช่เอาไว้หลังสุดให้เป็นจุดคลายแม็กให้คดีพลิกนะะให้หักมุมนะคะมันจะสวยมันจะครบทุกประเด็นทีนี้เรารู้แล้วว่าประเด็นที่เราต้องหยิบมาเขียนเนี่ยมันมีประเด็นไนบ้างที่ซ่อนอยู่ในข้อสอบข้อน,นี้นะคะ,ะทีนี้เรามาเริ่มดูกันเกริ่นเลยวางหลักกฎหมายเลยค่ะอธิบายให้รู้ชัดๆไปเลยว่าหนูเข้าใจเรื่องฟ้องซ้ําค่ะ ด้วยคีย์เวิร์ดนี้คะถ้าถามเรื่องฟ้องซ้ําใช้คีย์เวิร์ดนี้เขียนตอบอธิบายได้เลยเริ่มจะตอบนะคะอันนี้เป็นขอไข่นะเขียนผิดเดี๋ยวิเตอรแก้ให้นะคะกรณีจะเป็นฟ้องซ้ําตามมาตรา1น8นะั้นจะต้องประกอบด้วยหลักเกณฑ์3ประการคือคู่ความคาดีหลังและคดีก่อนเป็นคู่ความเดียวกันนะคะคำพิพากษาหรือคําสั่งในคดีแรก ้องถึงที่สุดก่อนฟ้องคดีหลังและประเด็นข้อพิพาทในคดีแรกและคดีหลังเป็นอย่างเดียวกันทั้งได้มีการวินิจฉัยชี้ขาดในประเด็นแห่งคดีในคดีแรกแล้วนะคะมันเป็นหลักเกณฑ์เรื่องฟ้องซ้ำอธิบายไปเลยนะ,ะแบบนี้เป็นคีย์เวิร์ดหลักกฎหมายที่อาจารย์ชอบพูดว่านักศึกษาไม่เขียนหลักกฎหมายอันนี้แหละค่ะหลักกฎหมายที่เขาพูดถึงนะคะ เอาเรามาเริ่มปรมับข้อได้จริงกันเลยนางสวยและในหนุ่มเป็นคู่ความเดียวกันกับคดีแรกและคดีก่อนมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วแต่ตามคำฟ้องในคดีแรกเป็นคดีหยาไม่ได้มีการขอแบ่งสินสมรสกันแต่อย่างใดแต่เป็นการเรียกทรัพย์ซึ่งเป็นสินส่วนตัวของนางสวยซึ่งไม่มีประเด็นเกี่ยวกับที่ดินโฉนดเลขที่หนึ แม้นางสวยจะขอแก้ไขเพิ่มเติมคําขอท้ายฟ้องโดยขอบังคับให้ในหนุ่มคืนโฉนดที่ดินเลขที่หนึ่งหน,งหนงในคดีแรกแต่ศาลก็มีคําสั่งไม่อนุญาตให้แก้ไขเพิ่มเติมฟ้องคดีแรกจึงมีประเด็นเฉพาะเรื่องการยาและการเรียกรถกระบะซึ่งเป็นสินส่วนตัวคืนเท่านั้นแม้คําพิพากษาตามยอม จะเป็นกรณีที่ศาลวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทแห่งคดีแต่ตามฟ้องและข้อตกลงตามสัญญาประนีประนอมยอมความไม่มีการตกลงเกี่ยวกับที่ดินโฉนดเลขที่หนึ่งหนึ่ง,งแต่อย่างใดและแม้จะได้ความจากสัญญาประนีประนอมยอมความในคดีก่อนว่านั่งสวยและนายหนูไม่ติดใจที่จะใช้สิทธิเรียกร้องใดๆต่อกันอีก ก็ไม่อาจนำข้อความดังกล่าวนี้มาตีความว่าคู่ความได้ตกลงเกี่ยวกับที่ดินดังกล่าวดังกล่าวแล้วดังนั้นจึงไม่ถือว่าคู่ความได้ตกลงกันในประเด็นเกี่ยวกับที่ดินระหว่างนางสวยกับนายหนุ่มไปแล้วไม่มีการตกลงในประเด็นเกี่ยวกับที่ดินแล้วไม่มีแล้วนะคะ <S <S เรากำลังจะบอกว่ามันคนละประเด็นไม่มีประเด็นนี้ไม่เคยตกลงกันอ่า เราได้วินิจฉัยแล้วว่าทั้งสองคดีเนี่ยเป็นคนละประเด็นกันแต่กว่าจะมาได้โพงอันเนี้ยมันต้องไล่เัียงมาให้ครบทุกประเด็นอย่างเงี้ยคาตอบถึงจะได้คะแนนถ้าเราไปเขียนเลยว่าไม่ซ้ำเพราะคนละประเด็นอาจารย์จะเอาคะแนนจากตรงไหนมาให้ถูกต้องไหมอ่าทีนี้นะคะพอเราบอกว่าเป็นคนละประเด็นละกำลังวินิจฉัยแล้วว่าสองคดีคนละประเด็นเราก็กลับมาที่การตอบคำถามของเราอะแม้คดีนี้และคดีก่อนจะมีคู่ความรายเดียวกัน และคดีก่อนสารมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วแต่คดีนี้นางสวยฟ้องขับไล่ในหนุ่มซึ่งเป็นคนละประเด็นกับคดีก่อนทั้งสองคดีมีประเด็นต่างกันนะคําำฟ้องของนางสวยคดีนี้จึงไม่เป็นฟ้องซ้ำตามามาตรา148่ไม่เป็นฟ้องซ้ำแล้วยังไงต่ออย่าลืมคำถาม ข้อต่อสู้ของนายหนุ่มฟังไม่ขึ้นเพราะเขาถามว่าข้อต่อสู้ของไอ้หนุ่มฟังขึ้นไหมฟังไม่ขึ้นนะคะอย่าลืมตอบคำถามด้วยอ่าทีนี้เราก็ได้คำตอบไปทั้ง2ประเด็นทั้งกอไก่และขอภัยแล้วเห็นไหมมันมีวิธีการดูค่ะคอนเซ็ปต์ข้อสอบเนี่ยถ้าไม่เริ่มต้นมาด้วยกอไก่เลย แล้วก็ขอไข่ยแยกคนละประเด็นนะมันจะเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันแล้วก็มีกอไก่กับขอไข่เนี่ยอยู่ข้างล่างวิธีการดูให้ดูแบบนี้แบบเร็วๆนะคะส่วนใหญ่คอนเซปต์มันจะเป็นแบบนี้แล้วตอนจบสรุปนะแบบสไตล์ของเตลต์พอยนะคะเพื่อได้คะแนนศูนถ้ามีเวลาก็อยากให้เขียนนะเผื่อเผื่อนะคะวินิจฉัยว่าที่สารมีคำสั่งรับฟ้องคดีของในหนุ่มตามงเล็บกอไก่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และข้อต่อสู้ของนายหนุ่มตามข้อขอไข,ฟไขนนะะ่ฟังไม่ขึ้นนะคะฟังไม่ขึ้นนะคะตอบต้องเขียนไม่เพิ่มเดี๋ยวเขียนเพิ่มให้นะฟังไม่ขึ้นนะคะอ่ะส่วนทงนะคะแบบเต็มรูปแบบอยู่ท้ายสไลด์นี้นะคะ